หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่8ตอนมังกรจากวัง เดือนอ้ายผ่านไป3 วันขุนนางทั้งบุญและบูกว่าครึ่งยังไม่กลับคืนสู่ราชสำนักแต่วันขึ้น4 ค่ำฮ่องเต้หนุ่มก็ออกว่าราชการเจิ้งเต๋อฮ่องเต้มีราชโองการว่าหยางชิงกับหวังโซ่เหยินทำศึกประสบชัยถอนความแหลมคมของทัพตาต้าลงจึงทรงแต่งตั้งหยางชิงเป็นผู้บัญชาการสูงสุดประจำ3ด่าน หวังโซ่เหยินเป็นผู้ช่วยแม่ทัพให้แม่ทัพจงปิงทั้งหมดรับคำสั่งจากทั้งสอง หยางชิงมีนิสัยเที่ยงตรงทั้งสัตย์ซื่อสุจริตได้รับการชื่นชมจากหลี่ตงหยางบวกกับถือกำเนิดจากขุนนางบุญเมื่อได้รับการชุบเลี้ยงขุนนางทั้งบุญและบูไม่มีความเห็นเป็นอื่นเจิ้งเต๋อฮ่องเต้จึงประกาศปูนบำเหน็จแม่ทัพในกองทั้ง3ด่านทั้งรับสั่งให้หยางหลิงนำกำลังไปปลอบขวัญเหล่าขุนนางทหารทั้งรับสั่งให้หยางหลิงนำกำลังไปปลอบขวัญเหล่าทหารวันขึ้น6 ค่ำเดินทางสู่เมืองต้าถงเช้าวันขึ้น5 ค่ำเจ้าหน้าที่ฟานจือหลายสิบนายยืนชุมนุมอยู่หน้าตึกพระเว่ยอู่รถม้า2 คันจอดรออยู่ด้านข้างม้าเทียมรถซอยเท้าอย่างขุ่นข้องรำคาญจมูกพ่นหมอกสีขาวออกมาหยางหลิงกับฮูหยินทั้งสามพร้อมด้วยเกาเหวินซินเดินเป็นเพื่อนเฉิงฉีอินกับหยางเฉียนสองอาหลานออกมาเฉิงฉีอินคุมเสื้อคลุมกำมะหยี่สีแดงเข้มภายใต้หิมะขาวขับเน้นดูไปคล้ายเหมยแดงกลางหิมะในความงามหยาดเยิ้มแฝงความองอาจอยู่หลายส่วนหยางหลิงเห็นเช่นนั้นต้องยิ้มออกมากล่าวว่าดูจากลักษณะของท่านกลับคล้ายสตรีแดงระหว่างที่ลงใต้หากปราศจากเจ้าหน้าที่ฟานจื่อร่วมทางคงถูกทางการจับตัวไปหลายเที่ยวแล้ว เฉิงฉีหวินซุกมือทั้งสองอยู่ในแขนเสื้อ นางสามารถเดินทางกลับแดนใต้ที่คุ้นเคยบวกกับมีงานการให้กระทำในใจเกิดความยินดีอยู่บ้างแต่พอมองดูหยางหลิงกลับไม่อาจหักใจจากไปพอฟังจึงกล่าวสัพยอกว่ากลัวอันใดอย่างนั้นเราสั่งคนจับตัวใต้เท้าหยางท่านไว้ ให้ท่านอารักขาไปตลอดทาง หยางหลิงเห็นนางกล่าวสัพยอกดวงตากลับทอประกายความรักหัวใจต้องเต้นแรงขึ้นมาส่วนหานโย่เหนียงทั้งตั้งครรภ์ไม่ถึง2 เดือนช่วงเอวยังไม่มีความเปลี่ยนแปลง แต่ก็สวมเสื้อคลุมขนอูฐที่อบอุ่นใส่ถุงมือหนังหนูเตียว ยามนั้นกล่าวว่าเจียเจียหมายถึงพี่สาวหลังจากอยู่ร่วมกันระยะหนึ่งยังไม่อาจหักใจให้ท่านเดินทางไกลแต่เซี่ยงกงบอกว่าท่านเตรียมทำการใหญ่ประการหนึ่งกลับไม่อาจขัดขวางท่านเซี่ยงกงบอกว่าโย่เหนียงมีฝีมือติดตัว เหวินซินเจียเจียมีวิชาแพทย์สูงส่งเสวี่ยเอ๋อกับอี้เอ๋อฉลาดหลักแหลมแต่เอ่ยถึงในไหวพริบปัญญาแม้แต่บุรุษก็สู้ท่านไม่ได้เซี่ยงกงได้รับความช่วยเหลือจากท่านมากมายหวังให้เจียเจียทำงานแล้วเสร็จกลับขึ้นเหนือมาแต่เนิ่นๆเฉิงฉีหวินบังเกิดความอบอุ่นใจ เด็กหญิงนางนี้เป็นหญิงสาวอันประเสริฐนางคงล่วงรู้ความเป็นมาของตัวเองแต่หาได้หยามดูแคลนไม่สร้างความตื้นตันใจแก่เฉิงฉีหวินจนกุมมือหานโย่เหนียงไว้กล่าวเบาๆว่าขอบคุณฮูหยินที่ห่วงใย การไปของฉีหวินครั้งนี้คาดว่าต้นเดือน2จะกลับมาฮูหยินตั้งครรภ์แล้วควรถนอมร่างกายให้มากหวังว่าเมื่อถึงเทศกาลตงชิวไหว้พระจันทร์ จะได้อุ้มพระเว่ยอู่น้อยที่อ้วนพี หานโย่นเหนียงหน้าแดงวูบชไม้มองหยางหลิงแวบหนึ่งพลางโยกคลอนมือของเฉิงฉีวิน กล่าวว่า เจียเจียอย่าได้กล่าวล่วงหน้าไม่แน่ว่าเป็นทารกหญิงคนหนึ่ง กล่าวพลางก็มองดูหยางหลิงด้วยความวิตกกังวลหยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าทารกหญิงจะเป็นไรเราเสี่ยงกงชมชอบเด็กหญิง กล่าวพลางก็เรียกหาเกากวนเจียมารับห่อผ้าจากมือมันกล่าวว่าแม่นางเฉิงนี่เป็นของขวัญที่ข้าพเจ้ากับโย่เหนียง ส่งถึงแม่นางมาเหลียนเอ๋อร้านสุราฉางถิงหลังจากไปถึงเมืองจินหลิงรบกวนท่านช่วยส่งมอบต่อนางเฉิงฉีวินฉุกใจคิดหยางหลิงมีภูมิลำเนาที่เขตเสวียนฝูหามีญาติอยู่ทางใต้ไม่ทราบว่าแม่นางเหลียนเอ๋อเป็นอะไรกับมันหรือว่าเป็นหญิงสาวแดนเจียงหนันที่หยางหลิงได้รู้จักเฉิงฉีวิน จะอย่างไรเป็นสตรีทั้งยังเป็นสตรีที่ถือดีในรูปโฉมทั้งมีใจฝักใฝ่ต่อหยางหลิงไหนเลยไม่ใส่ใจต่อเรื่องนี้ นางรับห่อผ้ามาด้วยสีหน้า เป็นปกติไม่เปลี่ยนแปลงรับคำคลาหนึ่งจากนั้นผงกศีรษะต่อหญิงงามทั้งหลายหมุนตัวขึ้นรถม้าเลิกม่านลดขึ้น กล่าวว่าใต้เท้าอากาศเหน็บหนาวท่านทั้งหลายเชิญกลับไปเถอะฉีวินจะออกเดินทางแล้ว หยางเฉียนที่ด้านข้างนึกโล่งอกนับตั้งแต่มันมาถึงตึกตระกูลหยางก็อยู่อย่างสงบเสงี่ยมคิดไม่ถึงครั้งแรกที่ถืออำนาจบาดใหญ่กลับถูกหยางหลิงพบเห็นหลายวันนี้จึงหลบหน้าหลบตาไม่กล้าเผยโฉมออกไปคราครั้งนี้สามารถแยกจากหยางหลิงเดินทางไกลถึงแดนเจียงหนันอาศัยป้ายยี่ห้อของถังซง พี่ร่วมปู่เดียวกันผู้บัญชาการค่ายเน่ยฉางยังไม่พิชิตไปทุกแห่งหนหรอกหรืออย่าว่าแต่มีแม่นางเฉิงร่วมทางนี่เป็นสตรีงามที่ยากพบผ่าน ฟังว่านางยังเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของถังตี้น้องร่วมปู่เดียวกัน หรือว่าเป็น หยางเฉียนอำลาหยางหลิงสองสามีภรรยาขึ้นรถม้าคันที่สองหยางหลิงมองดูเงาหลังของมันอดขมวดคิ้วไม่ได้ก่อเอี้ยแผ่นนี้นับว่าแกะออกแล้วแต่ว่าหากมันไปถึงแดนเจียงหนันวางอำนาจขึ้นมาเฉิงฉีวินจะกำราบมันได้หรือเกาเหวินซินสังเกตเห็นความวิตกกังวลของหยางหลิงมุมปากปรากฏรอยยิ้มวูบหนึ่งขึ้นหานโย่เหนียงมีแต่เจียเจียที่อายุมากกว่าเช่นนางคนเดียวไม่ว่าเรื่องใดล้วนบอกต่อนางรวมถึงพฤติการอันต่ำช้าของหยางซันแหย่ผู้นี้นางเชื่อว่าเฉิงฉีวินต้องรักษาเกียรติภูมิของหยางหลิงอย่างแข็งขันหากว่าหยางเฉียนกล้าก่อเรื่องขึ้นที่ต่างแดนเฉิงฉีวินต้องจัดการกับมันจนเรียบเรียบร้อยๆอย่างแน่นอนเฉิงฉีวินปล่อยม่านหน้าต่างรถลงพอนั่งตัวตรงพบว่าภายในรถอบอุ่นสบายเบาะนั่งปูหนังหมีขาวพื้นปูพรมเปอร์เซียที่วิจิตรงดงามผ้าห่มบุฝ้ายริมขอบเป็นหนังจิ้งจอกหิมะที่ด้านข้างตั้งเตาทองเหลืองก่อไฟลุกโชนยังมีแคร่จัดวางหนังสือหลายเล่มของว่างนานาชนิดและสุราเลิศรสสร้างความอบอุ่นใจแก่นางยิ่ง รถม้าแล่นออกจากที่รอยยิ้มบนใบหน้าหานโย่เหนียงค่อยๆสลายคลาย วันนี้แม่นางเฉิงเดินทางลงใต้พรุ่งนี้เซี่ยงกงจะไปยังเมืองต้าถงไหนเลยไม่สร้างความห่วงใยแก่นางได้ ทุกผู้คนต่างมีความในใจมองดูรถม้าแล่นห่างจากไป วันขึ้น6 ค่ำเดือนอ้ายสนามฝึกซ้อมฝีมือตรวจแถวทหารกองกำลัง 5,000 ที่คัดสรรจากกองทัพ 10,000 ล้วนขี่ม้าศึกซึ่งมาจากพื้นที่เหอเท่า ทุกคนสวมเกราะขนาดเบาประกอบด้วยหน่วยมือธนู หน่วยหอกซัดหน่วยทวนยาวหน่วยดาบโล่หน่วยกระบองเหล็กหน่วยปืนไฟและราชองครักษ์มือดีอีก500นายกองกำลังเกราะอ่อนม้าเร็วกับอาวุธชั้นเลิศ ต่างกับทัพใหญ่ที่ทำสงครามรุกรับรักษาเมือง หากแต่หน่วยนี้เน้นที่รวดเร็วบุกโจมตีรวดเร็วและล่าถอยรวดเร็วไม่เพียงมีขีดความสามารถในการรบเหนือกว่าพวกตาดมองโกทั้งยังมีไหวพริบในการรับเหตุการณ์มากกว่ากองกำลังรักษาเมืองทั้ง12ค่ายตลอดจนแม่ทัพในกองกรมกลาโหมกับสำนักอู่จวินตูตูฟูเห็นการจัดกำลังเช่นนี้ต่างก็ลอบหัวร่อแม่ทัพสังกัดสำนักอู่จวินตูตูฝูนายหนึ่งหัวร่อเบาๆกล่าวว่าหยางชางตูเพียงได้รับพระบัญชาให้ไปปลอบขวัญทหารหาใช่ให้มันออกรบ มันคัดสรรไพร่พลจาก12ค่ายฝึกทัพแกล่งเหล่านี้เพียงเพื่อตระเตรียมหนีเอาชีวิตรอดหรือ เห็นหยางหลิงสวมชุดเกราะเงิน บนหมวกเหล็กประดับผู้สีเทาภายใต้การอารักขาของนายทหารยศเซี่ยวเว่ยที่ถือทวน8นายเดินเข้าสู่สนามฝึกซ้อมฝีมือ สรรพเสียงในบริเวณค่ายสงบลงมองดูมันเดินขึ้นสู่แท่นตรวจแถวทหารต่อจากนั้นเสียงกลองศึกดังขึ้นกลดแพรเหลืองคันหนึ่งเคลื่อนมาแต่ไกล เจิ้งเต๋อฮ่องเต้เสด็จมาส่งหยางหลิงด้วยพระองค์เองไพร่พลในสนามฝึกซ้อมฝีมือพากันคุกเข่ารับเสด็จฮ่องเต้ฉลองพระองค์สีดำปักลวดลายมังกรขนดยิ่งขับเสริมพระพักตร์จนองอาจกว่าเดิมพระองค์เสด็จขึ้นบันไดจนถึงกลางแท่นตรวจแถวทหารหยางหลิงจึงรีบคุกเข่าลงรับเสด็จที่ด้านหลังพระองค์ตามติดด้วยหลิวจินกับขันทีน้อย4คนขันทีน้อยถือถาดลงลักสีแดงเดินทองจัดวางราชองค์การธนูอาญาสิทธิ์ตราประทับกับพระแสงกระบี่บนแท่นตรวจแถวทหารก็จัดตั้งโต๊ะลายมังกรกับพระเก้าอี้ลายมังกรอยู่ก่อนเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ประทับนั่งลงที่หลังโต๊ะรับสั่งว่าทั้งหมดตามสบาย กองกำลังทั้ง 5,000 นายลุกขึ้นยืนต่อจากนั้นเป็นเสียงยิงปืนใหญ่3นัด ตามด้วยเสียงเป่าหลอดเขากับเสียงกลองศึกอย่างแผ่วทุ้ม เจิ้งเต๋อฮ่องเต้พลอยพลุ่งพล่านพระทัยขึ้นมาจากนั้นค่อยระงับพระทัยเหลียวพระพักไปยังหลิวจินหลิวจินค่อยประกาศว่า แม่ทัพตรวจตราชายแดนรับราชองค์การ หยางหลิงสืบเท้าออกไปคุกเข่าลงกล่าวว่าแม่ทัพผู้น้อยอยู่ หลิวจิน หยิบราชโองการอ่านว่าด้วยฮ่องเต้ได้รับบัญชาสวรรค์ประกาศว่าปรากฏชนเผ่าตาต้าทางเหนือรุกรานต้าหมิงสร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎร จึงส่งกำลังไปปราบปรามหยางชิงกับหวังโซ่เหยินต่างสร้างผลงานในการรบ ควรปูนบำเหน็จรางวัลตอนนี้แต่งตั้งหยางหลิงเป็นแม่ทัพเว่ยอู่พระราชทานพระแสงกระบี่ให้ตรวจราชการทางชายแดนแทนข้าทำการปลอบขวัญไพร่พลมีสิทธิ์ตัดสินใจพิชิตศึกที่แนวหน้าทั้งแต่งตั้งผู้บัญชาการกองกำลังรักษานครหลวงจางหยงเป็นผู้ช่วยรับพระราชทานชุดมังกรงูเหลือมให้ออกเดินทางในบัดดล หยางหลิงรับราชโองการกล่าวขอบพระทัยฝ่าบาท จางหยงก็คุกเข่าที่เบื้องล่าง น้อมรับราชโองการหยางหลิงรับพระแสงกระบี่สะพายที่ข้างเอวรับตราทองคำกับธนูอาญาสิทธิ์สั่งให้เคลื่อนทัพได้กองกำลังทั้ง 5,000 จึงญาตราออกจากสนามฝึกซ้อมฝีมือ ก่อนหน้านี้เจิ้งเต๋อฮ่องเต้พระราชทานชุดมังกรงูเหลือมแก่หลิวจินหยางหลิงและกู่ต้ายงมีเพียงจางหยงที่ไม่มีส่วนด้วย คราครั้งนี้ค่อยได้รับชุดมังกรงูเหลือมสมปรารถนาจึงสวมใส่ชุดพระราชทานพลิกตัวขึ้นบนหลังม้าประสานมือคารวะฮ่องเต้หนุ่มตามธรรมเนียมทหารจากนั้นหันหัวม้าติดตามทัพใหญ่ไปเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทอดพระเนตรหยางหลิงเดินทางจากแท่นตรวจแถวทหารขึ้นม้าควบขับออกเดินทางพระองค์ก็รีบเสด็จกลับวังสนามฝึกซ้อมฝีมือนี้อยู่ในค่ายเสินจีที่นอกเมืองเมื่อราชรถของฮ่องเต้เสด็จออกจากสนามฝึกซ้อมฝีมือเหล่าแม่ทัพบูพากันคุกเข่าส่งเสด็จรอจนกลดแพรเหลืองลดเลี้ยวมุมเขาไปเหล่าแม่ทัพค่อยบอกให้ทหารคนสนิทจูงม้ามาจากนั้นประสานมือล่ำลากันและกันขบวนเสด็จไล่กวดตามทัพใหญ่ของหยางหลิงไป เห็นที่เบื้องหน้าเป็นทางสามแพร่งสายหนึ่งกลับนครหลวงสายหนึ่งไปยังเมืองชางผิงขบวนทั้งสองฝ่ายไปคนละทิศละทางขณะแยกจากกันอย่างช้าๆในขบวนเสด็จปรากฏนายทหารยศเซี่ยวเว่ยขี่ม้าสะพายดาบหลายสิบนายลอบเข้าร่วมกับกองทัพใหญ่ของหยางหลิง ขบวนเสด็จยังคงมุ่งหน้ากลับนครหลวงสองฟากทางยืนรักษาการด้วยไพร่พลห้ามมิให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง เข้ามาในรัศมี10 วา ในกองทัพของหยางหลิงเพิ่มนายทหารชั้นผู้น้อยหลายสิบนายหนึ่งในจำนวนนั้นติดตามอยู่ข้างกายหยางหลิงสอดสายสายตาเหลียวซ้ายแลขวาด้วยความเบิกบานใจหยางหลิงรอจนนายทหารชั้นผู้น้อยนั้นมาถึงข้างกายค่อยกระซิบบอกว่าฝ่าบาทรถม้าที่เบื้องหน้าเปลือกนอกเป็นรถบรรทุกสัมภาระหนักแท้จริงแล้วภายในตกแต่งอย่างสุขสบายพระองค์ไปพักผ่อนในรถเถอะกองกำลังทั้ง 5,000 นายเพียงทราบว่ามีภารกิจติดตามหยางหลิงไปตรวจราชการที่เมืองต้าถงผู้ที่ทราบว่าฮ่องเต้หนุ่มอยู่ในกองทัพนอกจากราชองครักษ์300 นายแล้วมีเพียงหยางหลิงกับจางหย่งกับแม่ทัพระดับสูงอีกไม่กี่นายตอนนี้คนรอบข้างนอกจากคนสนิทของหยางหลิงแล้วมีแต่ราชองครักษ์ยอดฝีมือหยางหลิงจึงกล้าเรียกหาฝ่าบาท เจิ้งเต๋อฮ่องเต้แย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าหากจะไปให้ท่านไปท่านจึงเป็นแม่ทัพใหญ่ที่รับบัญชาให้ไปตรวจชายแดนเราเพียงเป็นนายทหารยศเซี่ยวเว่ย ต้องได้รับการปฏิบัติดุจเดียวกับทหารชั้นผู้น้อย พลางก็หวดแส้ใส่ตะโพกม้าควบม้าไปก่อนสร้างความแตกตื่นแก่ราชองครักษ์ยอดฝีมือรอบข้างทั้งหลาย10 นาย จนลงแส้ม้าตามไปหยางหลิงฝืนยิ้มพลางสั่นศีรษะอย่างอับจนปัญญาฮ่องเต้เสด็จออกจากนครหลวงเป็นการส่วนพระองค์ยังปลอมเป็นทหาร ชั้นผู้น้อยในสายตาของปัญญาชนเห็นเป็นเรื่องเสื่อมเสียพระเกียรติเจ้าชีวิตแต่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้พานเล่นอย่างสนุกสนาน แม้ออกจากนครหลวงก็ไม่ยอมเปลี่ยนชุดฉลองพระองค์ทัพใหญ่เดินทางสองชั่วยามก็ถึงยามเที่ยงจึงหยุดพักที่เชิงเนินก่อเตาหุงข้าวที่นี้เป็นเนินที่หันหาทิศตะวันออกซ้ายขวาเป็นภูเขาอากาศช่างอบอุ่นหยางหลิงส่งกำลัง400นายไปประจำการอยู่ที่ห่างไป1 ลี้ส่วนตนเองลงจากหลังม้าพักผ่อนเป็นเพื่อนฮ่องเต้พร้อมกับจางหยงเนื่องจากแสงอาทิตย์เพียงพออากาศก็อบอุ่นต้นอินซันหง อีกชื่อหนึ่งของดอกตู้เจียน หรือดอกอาซิเลียบนเนินเริ่มออกดอกตูมแล้วสร้างความประหลาดพระทัยแก่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้จนตรัสว่า ประหลาดแท้ดอกไม้นี้ไม่ใช่ดอกเหมยกลับออกดอกตูมกลางหิมะ หยางหลิงกราบทูลว่าดอกไม้นี้เรียกว่าอินซันหงดอกไม้ทั้งมวลล้วนสยบต่ออากาศเหน็บหนาวมีแต่อินซันหงที่ออกดอกตูมใต้ดินฟ้าอากาศที่บัดเดียวหนาวบัดเดียวอบอุ่นรอจนฝ่าบาท กลับมาพร้อมความสำเร็จเนินเขานี้ก็จะออกดอกบานสะพรั่งต้อนรับพระองค์ เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงพระสวนฮาฮา ทอดพระเนตรไปทางเหนือจากนั้นรับสั่งต่อหยางหลิงว่า เราครุ่นคิดดูป๋อเอียนที่ถูกเรียกขานเป็นเหยี่ยวแห่งทุ่งหญ้ากับหัวไซที่คล้ายม้าป่าเข้าใจว่าข้ากลัวพวกมันครั้งนี้แม้เป็นกุศโลบายแต่สักวันหนึ่งข้าจะนำทัพสู้รบกับป๋อเอียนและหัวไซ ให้พวกมันทราบว่าเจ้าชีวิตชาวฮั่นคือมังกรวิเศษที่ดั้นเมฆ บันดาลให้เกิดฝนมิใช่ตัวหนอนที่อ่อนปวกเปียกให้พวกมันจิกกินไม่หยางหลิงลอบปีติยินดีหากยกอ้างเหตุผล108 พัน 9มิสู้ให้ฮ่องเต้หนุ่มทอดพระเนตรผืนแผ่นดินและประชาราษฎร์ของพระองค์เองจึงตรัสสนับสนุนว่าฝ่าบาทกล่าวถูกต้อง ฝ่าบาทพอเกิดอารมณ์สนุก จะขี่ม้าหัวไซหอบหิ้วเหยี่ยวป๋อเอียนสักคราจางหยงกล่าวผสมโรงว่าอย่างนั้นฝ่าบาทใหญ่มิใช่ลูกผู้ลากมากดีที่ขี่ม้าหอบหิ้วเหยี่ยวแล้วหยางหลิงแบมือทั้งสองข้างกล่าวว่าหากว่าแผ่นดินสงบสันติฝ่าบาทไม่ขี่ม้าหอบหิ้วเหยี่ยวยังจะทำอะไร เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงยิ้มแย้มแจ่มใสตรัสว่าเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะแล่นเรือสู่ตงหยางชักใบออกทะเลหยางหลิงกล่าวด้วยความยินดีว่าฝ่าบาทปรีชาสามารถพระองค์คิดสร้างทัพเรือไร้ผู้ต่อต้านพิชิตไป7คาบสมุทรหรือ เจิ้งเต๋อฮ่องเต้เหลือบพระเนตรขึ้นตรัสว่า นั่นมีความหมายอันใดข้าจะประพฤติเช่นนิทานที่ท่านบอกเล่าต่อเรา เป็นโจรสลัดตาเดียวสักครา